ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรมาเนี่ยฮะ ทำอะไรมาเนี่ยฮะ ดูมูฮัสซะ ผมชื่อมูฮัสซะครับ มาตั้งให้ชื่อมูฮัสซะครับ อืม โอ้ กำลังเล่น กำลังเล่น ไหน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  แม่เอามานอนด้วยครับ แม่เอาผมมานอนด้วยครับ ผมตื่นเช้าแล้วครับ อืม ผมตื่นโอ้ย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  อืมอืม อืมอืมกัดแม่ทำไม กัดแม่ทำไมครับ กัดแม่ทำไมครับหืม หืมหืมหันเขี้ยวเหรอ หืมหันเขี้ยวหันเขี้ยวเหรอ หืมหืม อ่า มันทำอะไรเนี่ย อ่ะโอ๊ยโอ๊ยแม่เจ็บอ่ะแม่เจ็บอ่ะแม่เจ็บอ่ะ แม่เจ็บอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยแม่เจ็บอ่ะแม่เจ็บ จุ๊ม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  อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะ เอ้ย น่ารักไหมผมน่ารักไหมครับ ผมน่ารักไหมครับ ไหนไหนไหนอ๋ออ๋อ และมูฮัสซะ มูฮัสซะ มูฮัสซะอะ ไหนไหนไหนลูกโอ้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  มูฮัสซะครับมูฮัสซะครับ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วโอ้โอ้ดูดูกล่องดูกล่องที่นอนที่นอน สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมเหนื่อยมากเลยครับ วันนี้ผมมานอน ที่อกแม่จ๋าครับ ดูดิครับผมเหนื่อยครับวันนี้ผมมานอนครับผมจะหลับแล้วครับ ฝันดีนะครับทุกคน ผมยังไม่มีชื่อเลยครับ ตั้งชื่อให้ผมหน่อยครับ แม่อุ้มผมหลับเลยครับ สวัสดีครับ ฝันดีครับ บ๊ายบาย